สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
Sport Society Update เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด เปิดลาน Discovery Plaza จัดงาน Yamaha Custom Made Battle 2017 ประกวดรถแต่ง Yamaha Cubic จากเซียนแต่งชั้นนำ เพื่อเฟ้นหาสุนัขแต่งโดนใจคณะกรรมการ พร้อมทั้งยังมีกิจกรรม Meet and Greet จากนักแสดงนำ Two Moon The Series ให้แฟนคลับได้ใกล้ชิดถึงหน้าเวทีอีกด้วย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ กลับมาพบกับป่าและรายการ PET Society อีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้ววันนี้เราพาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่กันที่สวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ แต่ว่าข้างในนั้นจะมีนกกี่ชนิด แล้วบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะและหลังจากที่เราเดินบริเวณรอบๆนะคะ โอ้โห กว้างใหญ่มากเลย แล้วก็มีนกที่น่าสนใจมาก และตอนนี้ค่ะ เราก็มาอยู่กับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเจ้านกพวกนี้ค่ะ รบกวนพี่ช่วยแนะนำตัวด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ณัฐยาตันสวัสดิ์ค่ะเป็นผู้ดูแลสวนปาล์มฟาร์มนกที่นี่ค่ะ
อยากจะสอบถามค่ะว่าจุดเริ่มต้นของฟาร์มแห่งเนี้ยค่ะ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
มันเกิดจากทางครอบครัวของท่าน พลกุลนะคะท่านรักเกี่ยวกับพวกสัตว์นะเริ่มแรกก็เลี้ยงนกแก้วก่อนหนึ่งตัวจากเอานกป่านะ
ค่ะ
แล้วก็ ดุมากเลย จะจับอะไรก็กัดหมดเลยก็เอ๊ะแต่ด้วยความเห็นสีสันแล้วก็ทราบว่าเขามีความฉลาดเท่ากับเด็กอายุ4
ค่ะ
ขวบก็เลยลองฝึกดู
ค่ะ
จะใช้เวลาประมาณสักหลายเดือนนะ 7-8 เดือนกว่าเขาจะเชื่องแล้วก็เดินตามในบ้านจากที่เป็นสัตว์ป่าอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดินตามไปไหนจะคอยเดินตามแล้วก็ให้กอดให้ลูบให้หอมแก้มก็เลยเป็นที่มา
ค่ะ
เราก็ค่อยๆขยายพันธุ์มาเรื่อยๆจาก เรียกว่าสัก คู่หนึ่งจนตอนนี้เรามี สัตว์ปีกทั้งหมดในฟาร์มเนี่ยประมาณเกือบ 3,000 ตัว
โอ้โห
ถือว่ามากที่สุดแล้วก็เป็นฟาร์มเป็นสวนนกที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยแล้วก็ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของเอเชีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วอย่างนี้จุดประสงค์ของที่นี่ที่ก่อตั้งขึ้นมานี่เพื่ออะไรอะคะ
เราต้องการหนึ่งคืออนุรักษ์นกแก้วนกแก้วบางชนิดเนี่ยก็ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะมันก็เรื่องจากปัจจัยหลายๆอย่างเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าอะไรต่างๆด้วยแล้วก็การที่เลี้ยงไม่ถูกต้องก็มีส่วนทำให้นกแต่ละชนิดเนี่ยสูญพันธุ์อันที่สองคือต้องการให้เด็กได้มาเห็นนะคะความฉลาดของนกแก้ว
ค่ะ ค่ะ
นกแก้วเนี่ยสามารถเป็นสัตว์เลี้ยงได้เหมือนอย่างหมาแมวที่ตอนนี้เห็นคนเอาไปเลี้ยงนะตอนนี้เนี่ยเทรนด์การเลี้ยงนกเนี่ยมาค่อนข้างจะแรงนะคะเราก็เลยอยากให้คนที่เลี้ยงเนี่ยและเลี้ยงอย่างให้ถูกต้องเลี้ยงให้เป็นอาหารควรจะให้ยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกป้อนคุณจะเอามาคุณจะเลี้ยงยังไงอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะการดูแลทำยังไงไม่ใช่นอนห้องแอร์เอาไปนอนด้วยก็ตายหรือว่าอาหารเอาแบบเย็นๆหรืออะไรก็ได้ให้ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะคะเราเปิดที่นี่มาเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้อนุรักษ์แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ท่องเที่ยว
ค่ะ
ค่ะ
และอย่างในกรงนี้เนี่ยมีกี่สายพันธุ์คะนกแก้ว
ในกรงนี้มันเป็นกรงไฮไลท์ของเราเลยเป็นกรงเริ่มต้นเลยนะคะพี่ใส่นกแก้วมาคอนะไปประมาณเกือบ30
ค่ะ
กว่าตัว
ค่ะ
นะคะเป็นนกแก้วที่เราเพาะเองจะเห็นว่ามันมีหลากหลายสายพันธุ์มากรวมทั้งนกแก้วที่บอกว่าเป็นราชาของนกแก้วไฮยาซินมาคอนี่ซึ่งเป็นที่ใฝ่ฝันของทุกคนเลยใครๆก็ถ้าเลี้ยงนกแล้วอยากจะได้พันธุ์นี้
ค่ะ งั้นเราสอบถามไปถึงประวัติดีกว่าค่ะประวัติของนกแก้วนี่คือเขามีถิ่นบ้านเกิดของเขาอยู่ที่ไหนอะคะ
นกแก้วมาคอเนี่ยถิ่นกำเนิดจะอยู่ที่ทางอเมริกาใต้พวกนี้ก็ถิ่นพอๆกับบ้านเรา ร้อนชื้นนะคะ ผลไม้อาหารอุดมสมบูรณ์นะ
ค่ะ
งั้นเราก็สามารถที่จะนำมาเลี้ยงที่นี่ได้
ค่ะแล้ววิธีการที่นำเข้ามานี่ต้องทำยังไงบ้างคะ
สมัยก่อนน่ะมันก็ยังไม่มีวิธีการที่แบบยากมากไม่เหมือนตอนนี้นะตอนนี้มันมีทั้งกฎหมายรับรองเรื่องของไซเตสอะไรต่างๆซึ่งเวลานำเข้าเนี่ยเราก็จะต้องนำเข้าจากฟาร์ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะที่ถูกต้องแล้วก็มีเอกสารรองรับนะคะที่นำเข้ามา
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าพูดถึงการเลี้ยงนี่ถ้าสมมติว่าอยากจะเริ่มต้นเลี้ยงคนที่จะเริ่มต้นควรมีสถานที่กว้างขนาดไหนคะหรือว่ามีแค่กรงก็พอแล้ว
อย่างนี้ค่ะมันต้องดูด้วยว่าบ้านเราเป็นแบบไหน
ค่ะ
แล้วก็นกที่เราอยากเลี้ยงเป็นแบบไหนถ้าเราอยู่คอนโดเล็กๆอ่ะแต่อยากได้มาคออย่างเงี้ยพี่บอกได้เลยพี่ไม่แนะนำเพราะเนื่องจากว่า
ค่ะ ค่ะ
<coughs> พอเลี้ยงไปแล้วเนี่ยข้างๆบ้าน
เพราะมันร้องใช่ไหมคะ
ไม่โอเคกับเราแน่นอนใช่แล้วก็พอเราซื้อมาแล้วเราจะไปให้ใครอีกล่ะใช่ไหมคะงั้นเราต้องดูด้วยว่าสิ่งแวดล้อมสถานที่บ้านเราเหมาะกันแบบไหนระยะเวลา เรามีเวลาในการดูแลเขามากน้อยแค่ไหนนะคะอย่างเช่นอย่างบางคนอยากได้ลูกป้อนเอาไปเลี้ยงแต่เล็กๆแต่เช้าต้องไปทำงานแต่เช้ากว่าจะกลับมา5 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะเลี้ยงก็ได้พี่ก็จะแนะนำวิธีการว่าถ้าคุณนั่งรถไปด้วยไปถึงที่ทำงานจะต้องดูแลยังไงอาหารให้กินแบบไหนอะไรต่างๆซึ่งก็มีหลายคนก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะเพราะอยากได้เพราะว่าถ้าเอาตั้งแต่เล็กๆไปเนี่ยมันก็เหมือนผูกพันใช่
เชื่องค่ะ
นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า นกเกิดขึ้นบนโลกนานกว่า 150 ล้านปีมาแล้ว โดยมีวิวัฒนาการมาจากสัตว์เลื้อยคลาน เห็นได้จากการที่หน้าแข้งของนกนั้นยังคงมีเกล็ดคล้ายเกล็ดของกิ้งก่า และจากการที่นกออกลูกเป็นไข่เช่นเดียวกับสัตว์เลื้อยคลาน แต่นกมีวิวัฒนาการที่เจริญกว่า เพราะนกทำรังออกไข่กกไข่และเลี้ยงดูลูกอ่อน แต่สัตว์เลื้อยคลานไม่ทำเช่นนั้น นกมีหลายชนิด นกบางชนิดมีตัวเล็กจนแทบจะกำไว้ในมือได้ แต่บางชนิดก็มีขนาดใหญ่กว่านั้นหลายสิบเท่า นกที่เล็กที่สุดได้แก่นกฮัมมิ่ง ซึ่งเป็นนกพื้นเมืองของชาวคิวบา มีลำตัวประมาณ 2 นิ้ว หนักเพียงเศษ1/10 ออนซ์ ส่วนนกกระจอกเทศ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นนกที่ใหญ่ที่สุดในโลก อาจสูงได้ถึง 8 ฟุต และหนักถึง 300 ปอนด์
แล้วก็นกพวกนี้ส่วนใหญ่จะทานผลไม้ที่เป็นรสหวานอีกอันหนึ่งบางคนไม่ทราบว่าเอ๊ะให้แต่ผลไม้จริงๆแล้วนกต้องการโปรตีนด้วย
สนับสนุนโดย วิลสันไทยแลนด์
น้องๆ รู้ไหมคะ ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และนกแก้วนั้นมีมานานแล้ว โดยนกแก้วที่รู้จักกันมาตั้งแต่ยุคอียิปต์โบราณคือ นกแก้ว ringneck หรือ roseling parakeet จากแอฟริกาเหนือ แม้จะไม่ปรากฏบันทึกใดๆที่เป็นลายลักษณ์อักษร หรืองานศิลปะที่เกี่ยวกับนกชนิดนี้ และในปี 401 ก่อนคริสตกาล เคซิอาส ทาสชาวกรีซที่กลายมาเป็นแพทย์หลวงและนักธรรมชาติวิทยาของกษัตริย์เปอร์เซีย พระนามว่าอาร์ทาเซอร์เซส ได้อธิบายถึงนกแก้วหัวแพรไว้อย่างชัดเจน และเขียนถึงความสามารถของนกที่พูดได้ ทั้งภาษาอินเดีย เปอร์เซีย และกรีก
และในเรื่องของอาหารนี่คือต้องทานตัวเล็กกับตัวใหญ่ต้องทานเหมือนกันไหมคะ
อย่างถ้าเป็นนกแรกเกิดเลยนะคะจนถึงประมาณ 3-4 เดือนขึ้นอยู่กับสายพันธุ์เราก็จะใช้เป็นอาหาร สำเร็จรูปซึ่งเป็นผงนะคะก็มีหลายยี่ห้อในท้องตลาดก็ดูตามมาตรฐานเอาเราก็จะมีการว่าผสมยังไงนะคะปริมาณสัดส่วนเท่าไหร่กับน้ำนะคะให้ความเข้มข้น
ค่ะ
รวมทั้งอุณหภูมินะคะควรจะต้องมีการกำหนดอุณหภูมิด้วยไม่ใช่ว่านึกจะ วันนี้ฉันชงกับน้ำเย็นวันนี้ชงกับน้ำร้อนมันก็จะอาจจะท้องอืดหรือว่าทำให้เสียชีวิตได้นะคะในนกที่เป็นนกเล็กแต่พอนกโตแล้วเนี่ยสิ่งที่เราให้ก็คือเป็นผลไม้
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
นะคะผลไม้บ้านเราเนี่ยมีเยอะ หาง่ายกล้วยมะละกออะไรต่างๆได้หมดที่เราทานแล้วก็นกพวกนี้ส่วนใหญ่จะทานผลไม้ที่เป็นรสหวาน
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะอีกอันหนึ่งบางคนไม่ทราบว่าเอ๊ะให้แต่ผลไม้จริงๆแล้วนกต้องการโปรตีนด้วย
ค่ะ
นะคะอย่างโปรตีนเนี่ยถ้าเป็นทางพืชผักก็มี
ค่ะ
ถั่ว มีหลายอย่างเลยถั่วแดงถั่วเหลืองนะคะถั่วลิสงหรือแม้แต่ข้าวทางเราเนี่ยเรามีการให้ข้าวซ้อมมือหรือไม่ก็เป็นปลายข้าวกล้องนะคะอันนี้มันก็ช่วยเรื่องวิตามินเรื่องของแคลเซียมรวมทั้ง
อืม อ๋อค่ะ
การให้กระดองปลาหมึก
กระดองปลาหมึก
กระดองปลาหมึกมันจะเป็นกระดองของปลาหมึก
ค่ะ
ค่ะสีขาวๆนะคะพวกนี้ก็จะมีแคลเซียม
อืม
ซึ่งทำให้นกเนี่ยได้เสริมกระดูก
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามแต่ถ้าคุณให้แต่พวกนี้แต่คุณไม่ได้ให้เขาบินเลย หรือกรงคุณแคบแค่เนี้ย
ค่ะ
นะคะซึ่งเขาอยู่อย่างเงี้ยเหมือนเราอะอยู่ในคอนโดอย่างเดียวไม่ได้ไปเจอแดดไม่ได้อะไรสุขภาพเราก็จะไม่ดี
ค่ะ
งั้นทุกอย่างเนี่ยมันต้องประกอบกันทั้งอาหารทั้ง
ที่อยู่อาศัยค่ะ
กรงที่เราเลี้ยงนะคะเราจะต้องให้เขาได้แดดได้เล่นฝน
ค่ะ
นะคะรวมทั้งเรื่องของการ ดูแลเรื่องสัตว์ที่มีพิษอย่าให้เข้าไปในกรงนี่อันตรายมาก
ค่ะ ค่ะและอย่างนี้นกแก้วมีผลไม้ชนิดไหนที่ห้ามทานไหมคะพี่
มีค่ะอะโวคาโด
อืมค่ะ
นะคะบางคนไม่รู้แอปเปิลได้แต่เมล็ดไม่ได้
ค่ะ
นะคะพวกนี้จะมี toxic
ค่ะ
รวมทั้งชากาแฟ ช็อกโกแลตอันนี้ก็เหมือนทั่วๆไปที่ไม่แนะนำนะคะ
ค่ะ ค่ะ และวิธีการสังเกตเพศของนกนี่เราจะสังเกตยังไงคะ
ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์เลย บางสายพันธุ์นะคะเราจะเห็นเลยว่าเขาสามารถแยกเพศได้อย่างนก อิเล็กตัสนะคะตัวผู้จะสีหนึ่งตัวเมียจะสีหนึ่งให้เห็นชัดเจนเลยหรือว่านกตระกูลพวกพาราคิด
ค่ะ
ringneck ถ้าตัวผู้เนี่ยจะมีริงรอบคอ นะคะส่วนตัวเมียจะเรียบๆไม่มีเลยแต่เราจะเห็นได้ก็ต่อเมื่ออายุประมาณสักเกือบปีหนึ่งแต่ส่วนใหญ่จะ แยกเพศด้วย โครงสร้างอย่างพวกนกมาคอเนี่ยเราไม่สามารถจะดูได้นะคะเราถ้าดูด้วยตาเปล่าก็คือ1ดูโครงสร้างแต่ถ้าให้ชัดเจนจริงๆเดี๋ยวนี้ก็คือวิวัฒนาการตรวจ DNA
อืมค่ะ
หรือไม่ก็ endoscope
ค่ะก็ชัวร์
เพราะว่านกบางที่เนี่ย ตัวเมียใหญ่กว่าตัวผู้ก็มี
ๆค่ะ
มันก็ทำให้เราอ้าวมันไม่ใช่ใช่แล้วก็สมัยก่อนจับตะเกียบจริงๆแล้วมันก็
ดูไม่ออกค่ะ
60% ตัวผู้บางตัวก็ตะเกียบค่อนข้างจะกว้าง
ค่ะ
ค่ะเราก็ใช้วิธีการตรวจ DNA ตะเกียบคือมันจะเป็นเหมือนกับ
ตะเกียบคืออะไรคะ
เชิงกรานของนก
อ๋อค่ะ
นะคะตรงตั้งก้นนะเราจะจับนกหงายมาแล้วก็เอานิ้วเนี่ยทาบดูตะเกียบมันจะเป็นเหมือนกับแท่งขึ้นมา2แท่ง
ดูค่ะ อ๋อ
ถ้ามันชิดกันสมัยก่อนนะชิดกันก็คือ ตัวผู้
อ๋อค่ะ
ถ้ามันกว้างก็คือตัวเมียไว้สำหรับออกไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะและอย่างนี้ถ้าสมมติแต่ละสายพันธุ์นี่เราจะแบ่งแยกยังไงอะคะวิธีการดูว่าอันนี้สายพันธุ์ไหนหรืออันนี้สายพันธุ์ไหน
เขาแบ่งของเขาเองเลยชัดเจนเลย
แต่ละสีอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่อย่างเนี้ยค่ะพวกนี้ก็จะเป็นพวกตระกูลของมาคอมาคอเนี่ยก็จะลักษณะคือตัวใหญ่
ค่ะ
สีสันสดใส แล้วก็ปากเนี่ยเห็นไหมปากจะงอยปากเขาจะใหญ่และหางยาว
ค่ะ
ค่ะอย่างพวกตระกูลพาราคีตก็จะเป็นไซส์เล็กนะคะสีสันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะหางยาวหรือว่านกตระกูลโนรีก็จะเป็นนกขนาดเล็กสีสันสดใส
ค่ะ ค่ะ
หางสั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และอย่างนี้ในประเทศไทยนี่คือนกแก้วสายพันธุ์ไหนที่นิยมอะคะ
ถ้าในประเทศไทยถ้านิยมเลี้ยงจริงๆมันคนนิยมค่อนข้างจะหลากหลายขึ้นอยู่กับความชอบ
ค่ะ
บางคนก็ชอบอย่างนกแก้วมาคอบางคนก็ชอบกระตั้วบางคนก็ชอบนกขนาดเล็กพวกซันคอนนัวพวกแก้วโม่งแต่พวกนี้นะคะคือหนึ่งเขามีสติปัญญาเท่ากับเด็กอายุ4ขวบแล้วก็สามารถพูดโต้ตอบได้แต่นี่ขึ้นอยู่
ค่ะ ค่ะ การเรียน
กับการเลี้ยง
ค่ะ
แล้วก็วิธีการฝึกรวมทั้ง IQ ของนกแต่ละตัวถึงแม้เราจะบอกว่า 4ขวบก็จริง
ค่ะ ก็เหมือนไม่เท่ากัน
เหมือนอย่างคนอย่างเงี้ยบอกเอ้ยมันถึงเวลามึงก็ไปเช็ค
ค่ะ
IQ ดูแต่ก็ช้าเร็วนะค่ะอย่างมาคอที่เห็นอย่างเงี้ยนี่คือความน่ารักของเขาด้วยสีสันด้วยค่ะแล้วก็ความฉลาดของเขา
ค่ะ
สนับสนุนโดย ฮันเดสพัท น้องๆรู้ไหมคะ ว่านกแก้วที่เรารู้จักจริงๆแล้วมีอยู่มากกว่า 500 ชนิดเลยทีเดียว โดยแต่ละชนิดนั้นมีพื้นเพอาศัยอยู่ตามป่าทึบ ในป่าเขตร้อนของประเทศนิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย หมู่เกาะมาลายู แอฟริกาทางใต้ ทิศเหนือของอเมริกา และแถบตะวันตกของอินเดีย โดยนกแก้วนั้นมีหลายชนิด และมีสีสันสดใส นกแก้วสามารถเลียนเสียงมนุษย์ได้ กล่าวกันว่ามันมีความจำที่ดีเลิศ เรียนรู้ได้เร็ว เลี้ยงง่าย ที่สำคัญ เป็นสัตว์ปีกที่มีอายุยืน อาจอยู่เป็นเพื่อนกับมนุษย์ได้ถึง 70-80 ปีเลยแหละค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้นิสัยแต่ละสายพันธุ์มันต่างกันด้วยไหมคะ
ต่างค่ะ อย่างเราเห็นเลยอย่างมาคอเนี่ยเขาจะเป็นตัวของเขาเอง
ค่ะ
อาจจะเดินเข้ามาอ้อนบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าเป็นกระตั้วนี่ขี้อ้อนมากเข้ามาถึงมาอ้อนมาร้องแอออแอ
ค่ะ แล้ววิธีการอ้อนของนกคือยังไงอะคะเข้ามาซบอย่างเงี้ยคะ
เลย ใช่ใช่เดินมามาซบมามองหน้า แล้วบางตัวก็ร้อง พอเราลูบก็เงียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะและสายพันธุ์อื่นๆมีนิสัยยังไงคะ
แต่ละอย่างก็ต่างกันไปเนี่ยอย่างที่พี่บอกใช่ใช่ใช่แล้วส่วนแอฟริกันเกรย์ก็จะแบบดูหูดู
นอกจากกระตั้วกับมาคอ
ฉลาดฉลาด
ค่ะ
พูดเก่งค่ะแล้วก็ว่องไว
ค่ะ
นะคะอย่างมาคอที่เห็นอย่างเงี้ยนี่คือความน่ารักของเขาด้วยสีสันด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ความฉลาดของเขา
และอย่างนี้เนี่ยเราจะต้องฝึกเขายังไงคะพี่ให้เขาพูดกับเราได้วิธีการฝึกเริ่มต้นยังไงอะคะ
วิธีการฝึกเนี่ย ล่าเราเริ่มต้นก็คือตัวต่อตัวกับนกนะ บางคนมี10ตัวยืนพูดอยู่อย่างนั้นน่ะนกเขาก็ไม่เข้าใจเพราะว่าเขายังสื่อสารด้วยกันงั้นเวลาเราจะฝึกจริงๆก็คือหนึ่งเอานกมาอยู่ที่หน้าเรา
ค่ะ
นะคะแล้วก็ใช้วิธีการคุยกับเขาก่อนอย่างสมมติเราต้องการให้เขาพูดฮัลโหล แล้วก็ฮัลโหล ฮัลโหลทุกวัน
ค่ะ
ค่ะฮัลโหลทุกวันพอเขาแค่เขายุ่งงิ้งยุ่งงิ้งให้ขนม แล้วเราก็ฮัลโหลใหม่แล้วก็ให้ขนมค่ะแม้กระทั่งสอนหยิบของหรือว่าไปทำอะไรก็ตามแต่คือใช้วิธีนี้ไม่ใช่ว่าเขาเดินไปหยิบได้ถึงใจนั้นแค่เขา
ขยับ
บางทีเนี่ยแค่เขาขยับนิดนึงว่ามาแตะของของเราที่เราอยากให้เขาให้เลยเขาจะรู้แล้วอ๋อ
ก็ให้ค่ะ ทำแบบนี้เราจะได้รางวัลอ๋อค่ะ
ถ้าเขาทำนี้เขาจะได้รางวัล และค่อยๆขยับเพิ่มขึ้นถ้าเขาแค่กำโอ้เก่งมากให้
ค่ะ
พอเขาเริ่มทำปุ๊บหยิบขึ้นมาได้ให้เขาจะเริ่ม
ค่ะ
step พวกนี้เขาจะเริ่มรู้รวมทั้งการพูดเหมือนกันเวลาการฝึกอ่ะบางคนใช้ทิ้ง
ค่ะ
2-3 ชั่วโมงบอกไม่ได้ อย่างมากก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ40 นาทีพอนกเขาจะถึงเวลาเธอจะใช้ฉันเธอจะบอกอย่างเงี้ยฉันไม่เอาแล้วฉันก็เดินไปละ
อ๋อค่ะ ไม่เอาแล้วค่ะ แต่ว่าก็คือต่อวันให้ใช้ระยะเวลาไม่เยอะแต่ว่าฝึก
บ่อยก็ได้อาจจะสัก
ถี่ๆใช่ไหมคะ
2 ครั้งก็ได้ค่ะ
และอย่างนี้มันฝึกสมมุติมันมีตัวที่ฝึกนานสุดนานเท่าไหร่คะถึงแบบ3 เดือน4 เดือนหรือไงคะ
ของพี่ไม่ถึงนะอย่างกระตั้วเนี่ย พี่ให้เขาฝึกหยิบไอ้ห่วงแล้วก็ไปใส่ในคล้องไอ้ตัวที่เป็นแท่งเหล็กอะนะคะไม่เกินสัก3-4
ค่ะ
วันเอง
ค่ะ
ค่ะ
3-4 วันก็ฝึกได้แล้ว
ใช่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 
ต้องเริ่มฝึกอายุเท่าไหร่คะนก
จริงๆถ้าให้ดีก็ประมาณสัก6 ขวบขึ้นไปนะคะเพราะว่าถ้าเด็กเล็กมากก็เขาก็ยังแบบเหมือนแบบยังไม่สนใจอะไรมากนักยังอยากจะเล่นยังอยากจะอยู่กับเรา
ค่ะ
ให้หยิบก็ยังจะอ้อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขาเริ่มโตเริ่มไต่เริ่มอยากเรียนรู้อยากเห็นนู่นเห็นนี่อันนั้นน่ะดีที่สุด
ค่ะงั้นกลับไปถามว่าถ้าสมมติว่าจะเริ่มต้นเลี้ยงเราควรจะเริ่มต้นเลี้ยงเขาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะถ้าอย่างนี้
อย่างที่พี่บอกค่ะบางคนก็คืออยากได้ตั้งแต่เล็กๆนะคะเราก็ดูว่าถ้าปลอดภัยจริงๆก็คือ50
ค่ะ
วัน
ค่ะ
แต่ถ้าบางคนเขาโอ้มือเขาโปรละอยากได้เล็กกว่านั้นนะคะไปป้อนตั้งแต่เล็กๆต้องคุยกันก่อนค่ะว่าโอเคคุณถ้าพี่สอบถามแล้วเอ้ยโอเคอันนี้ใช้ได้อันนี้รู้
ค่ะ ค่ะ
วิธีการอะไรแต่ละอย่างที่เราถามไปงั้นแสดงว่าเขาใช้ได้แต่ถ้าไม่ได้เลยก็คือต้องคุยละ
ค่ะ
เอาไปป้อนต้องอันนี้ขนาดนี้นะหรือถ้าคุณไม่มีเวลาจริงๆก็เป็นนกโตหน่อยแต่เราจะดูแลให้
ค่ะ
เชื่องแล้วก็สอนจนกินอาหารเองได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยมารับก็มีหลายคน
ค่อยมารับไปเลี้ยงค่ะ ค่ะแล้ววิธีการถ้าสมมติรับไปลูกป้อนเนี่ยรับไปเลี้ยงแล้วคือเราต้องคอยป้อนเขาทุกกี่ชั่วโมงคะ
ถ้า50 วันแล้วนะคะก็ใช้เวลาป้อน3 มื้อ
ค่ะ
3 มื้อมื้อหนึ่งห่างกันประมาณ8 ชั่วโมงแต่หรือว่ากระเพาะพักเขาหมดเราจะมีการสอนก่อนเลยว่าเวลาป้อนนะป้อนเสร็จแล้วป้อนยังไงป้อนเข้าทางด้านไหนนะคะเทคนิคการป้อนเป็นยังไงอาหารผสมแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เมื่ออาหารหมดแล้วคุณจะดูยังไงรวมทั้งคุณผสมอาหารเหลวหรือข้นเกินไปดูที่อุจจาระนะคะถ้าใสเกินไปแสดงว่าอาหารเหลวเกินไปละเดี๋ยวเขาจะได้อาหารเหมือนเรากินข้าวต้มบ่อยๆเนี่ยมันไม่เหมือนกินข้าวสวย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะงั้นการเจริญเติบโตเนี่ยงั้นทุกอย่างมันต้องประกอบกันตรงนี้ด้วย
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.